พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวนะครับ
สวัสดีครับ
พระเอก น้องเอ็นเหล็กกล้าครับกราบเคารพรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที จากศิลปิน ในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร และติดตามไปด้วยพระเอกมนเสกนะครับ พี่ชายของดาวตลกน้องเต๋า หลานชายของพระเอกมนตรีมนรักครับทายาทของดาวตลกมนตรา ลิเกดังจากชัยนาทครับพี่น้องนี่พระเอกธเนศอุมากร นี่ครับ และทางด้านขวามือก็พระเอกน้องตัวหรือว่าน้องลูกรุโนไทยครับเด็กจากอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับนี่ ล้อมด้วยน้องนัทสนธยา เดี๋ยวสักครู่นี้พบกับพระเอกน้องวิกนะครับศิลปินเรายังออกกันไม่หมดครับพี่น้อง คืนนี้เราแสดงกันจบเรื่องเลยนะครับ
อ้าว ไม่ให้มันลำซะหน่อยเหรอ ชีวิตพระเจ้า เสือไทย ที่ใคร ใคร รู้จัก ขาดพระนี้ ไม่มีรัก พระมีแต่รัก เล่นเล่น ทั้งสองข้าง นั่งชม มีนางสนม ร้องหน้า แต่ถือเป็นเด็ก ที่ธรรมดาพระไม่ให้ ใครมา ทำเด็ด ไม่อยากจะมี รักจริง เพราะไม่ถือเป็นสิ่ง จำเป็น
คณะไม่สบายสิไอจาม
เราพญา ทรงธรรมได้อยู่ประจำชิดไกล
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับมอบให้มนเสกครับไม่สบายไม่สบาย
วันนี้คณะทรงธรรมป่วยพะยัง รู้ดี ระวังลื่นนะคณะ
เล่นใกล้เล่นไกลป่วยได้ไม่เป็นไร
กับจอมก สัตว์ เสือไทย ท่านมีน้ำใจดีเด่น
คุณพลฝ่ายซ้ายพึงได้ยศศักดิ์ จะขอประดิพักษ์จอมพง รอฟัง คำสั่ง ตามพระประสงค์ ด้วยเหตุจำนงทรงเด่น เรามีประเทศเป็นบ้าน เราเป็น ทหารก็มันลวง ต้องยอมพี อุทิศตัว ไม่สร้างความกลวง ให้เห็น เราใช้ หลักธรรมนำทาง จึงอยู่กันอย่าง ร่มเย็น
ขอบคุณครับ มีรางวัลกับพระเอกมนเสกแล้วก็พระเอกน้องเอสนะครับผม ถวายพระโคมพระเจ้าพระองค์ท่าน
ถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิดทหารข้าทุกคน
ไปค่ะ
วันนี้นะรู้ดีแล้วใช่ไหมว่าเป็นวันสำคัญเพราะว่าเราพระเจ้าเสือไทยจะไปลอยกระทง แล้วพญาทรงคำงานที่สั่งให้ไปทำนะเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง
ขอเดชะ พูดสิ
พระองค์ ไม่อยู่ฟังกูจะพูดกับใครล่ะ
โบราณนิดหนึ่งครับ
ครับ ผมครับผม
โบราณนี่ครับกลับขอบคุณครับ อ่านัดกันสเนตไม่มีญาติมาไงวันนี้
อ๋อ ไม่มี
ขอเดชะ
เออ
ที่พระองค์ให้กระหม่อมฉันเนี่ยออกติดป้ายหมายประกาศ มีเล่มเข็มอันห้ามพกติดตัวมาในวันคืนวันลอยกระทงในกระหม่อมฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
เออดีแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิพญาทรงธรรมอ้าวนางข้าหลวง มาแล้วใช่ไหม ดีแล้วโอ้โหแต่งตัวสวย
เป็นธรรมดาพระองค์ท่าน
จะไปเที่ยวงานลอยกระทงใช่ไหม
งานปีมีหน นางข้าหลวงก็ต้องแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ
เออ
โอ้โห เดี๋ยวพระองค์ อย่างนี้พระองค์เรียกว่าสวยแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
สวย
สวยที่สุดในเมืองหลวงแล้วเขามีสวยอยู่สองคน
โอ้โห
เอาละ เราอยากจะถามเพราะอีกไม่กี่เวลาแล้วข้าพเจ้าจะเสด็จไปที่ท่าน้ำ ท่านน่ะจะไปกับเราหรือเปล่า
ขอเดชะพระองค์ท่านเห็นทีวันนี้กระหม่อมฉันจะต้องทูลลาพระองค์ท่านก่อนพระเจ้าค่ะพอดีว่าจะไปช่วยแม่ขายกระทงพระเจ้าค่ะพระองค์
น้องดาวครับ
อ้าว
ไม่ไปกับเรา
ไม่ไปพี่ค่ะ
แม่ขายกระทงอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ขายกระทงจะต้องไปช่วยพี่ค่ะพระองค์
เออแล้วเจ้าล่ะขุนพลศักดา
พระยาค่ะฝ่าบาท
จะไปกับเราหรือเปล่า
เฮ้ยพระองค์ท่านกระหม่อมคิดว่ากระหม่อมขอ ไม่ไปกับพระองค์ดีกว่าเพราะกระหม่อมนี้ตั้งใจจะเป็นกรรมการประกวดนางนพมาศพะยะค่ะ
อ๋อ เออดีดีดี
ปีที่แล้วก็ได้นางนพมาศไปคนหนึ่ง
จะได้มีสีสัน ได้แชมป์
ได้นางนพมาศเป็นเมียไงกูจำได้
เอา
พูดความจริงไม่ได้พี่
โอ้ เอาล่ะไม่ไปสองคนแล้วก็เหลือท่านแล้วแหละพญาทองคำ
ขอเดชะกระหม่อมฉันก็ไปไม่ได้พะยะค่ะ
อ้าว
อย่าบอกนะว่าจะไปดูนางนพมาศอีกอะ
เออไม่ดูแล้ว
เอาแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
ขอเดชะคือว่ากระหม่อมฉันได้นัดกับเพื่อนเอาไว้พะยะค่ะ
ไปเที่ยวงาน
ไปเก็บเหรียญในกระทงพะยะค่ะฝ่าบาท
นึกว่าไปหานาง
ขอเดชะ
โอ้โห
นพมาศ
นี่ท่านทำไมขี้เหนียวอย่างนี้เล่า โอ้โห
เอ้ยขอเดชะอันนี้ตลกหรือเปล่าพะยะค่ะ
ตลก
โอ้ย ไม่เห็นขำเลย
ก็เมื่อกี้จะลำแกยังอิจฉาไม่ให้ข้าลำออกเลย
ขอเด
อ๋อ มีอะไรไหม
เปล่าค่ะ
ไม่มีแล้วข้าเวลาได้แค่นี้
ดีดีดี
ขอเดชะปีนี้ เป็นการดีเลยพระเจ้าค่ะที่พระองค์ไม่ให้ใครนำอาวุธติดตัวมาขอเดชะปีที่แล้วนะเกิดเรื่องใหญ่เลย
เรื่องอะไรอ่ะ
ระหว่างที่พระองค์กำลังลอยกระทงนั้นมีคนนำอาวุธเข้ามาพระเจ้าค่ะ
โอ้
ที่สำคัญเลยตกน้ำตายไปคนหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ไอคนที่พกอาวุธมายิง
เมา ล่วงนะ
ท่านทีหลังเนี่ยท่านเนี่ยไม่ตลกเลย
คณะเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ต้องให้นี่ไปแล้ว
นะ
ไอ้นี่มีใหม่ๆมาตลอดเอาละอย่าโมพูดเล่นนางข้าหลวง คนหนึ่งคนใดจะไปกับเรา เราเนี่ยก็ยินดีจะให้ตามเราไปแต่ถ้าคนหนึ่งคนใดอยากจะไปเที่ยวตามลำพัง ข้าพเจ้าเสือไทยก็ไม่ว่าถ้าอย่างนั้นข้าขอให้ทุกคนเที่ยวงานลอยกระทงประจำปีนี้ขอให้มีความสนุกแล้วกันนะโชคดีทุกๆคนเลยครับผม
และอย่าไปเมาล่ะ ไปคณะ
อย่าเล่นนี่เลย
ทำไมเป็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
ไม่เป็นหวัดฮากว่านี้
วันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสอง เราคู่ครองประเทศพระจอม ดิลก ปกเกต
ไปไว้พวกเรา
จะออกจะเขตสถาน ไปกราบพระแม่ คงคา เพื่อขอขมาให้ ลูกๆทุกคนน้องมา พร้อมสนุกรวมถึง ลูกๆหลานๆวันนี้เป็นวัน ลอยกระทง ก็เสด็จเป็นองค์ประธาน
เชิญเสด็จไปฝ่าบาท
ไปไปไป
คณะไป
และแล้วพระเจ้าเสือไทย ก็เสด็จไปเป็นประธานครับในพิธีเสี่ยงทายกระทง ต่อแม่พระคงคาทุกๆปีพระองค์